โอ้ยจัดเต็มมากสวัสดีค่
หอ
สวัสดีครั
ะ
มมากสวัสดีค่
บคุณเอแคร์สวัสดีครับคุณจูนสวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีค่ะคุณท็อป
ลำไพ
ครับ
รำไพขนมไทย
อืม
ครับ
มาแล้ว
ชื่อรำไพนี้เป็นชื่อคุณย่าที่เป็นคนสอนผมทำขนม
อ๋
อ่า
ครับ ก็เลยเอาชื่อครูคนแรกเข้ามาตั้งครับ
อ อ๋อ
อืม
ครับ
แต่น้อยคนเนาะที่จะเห็นเป็นผู้ชายที่ทำขนมไทย
ครับก็ไปดูคุณย่าทำนี่แหละครับแล้วก็เลยบอกว่าขอลองเอามาทำได้ไหม
โอ้เหรอ
อืม
ก็ได้พื้นฐานมาจากคุณย่าแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาขายแล้วก็เก็บประสบการณ์เก็บคอมเมนต์จากลูกค้าแล้วก็มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองครับ
อืม อืม 7 ปีเลยนะ
ค่ะ
ครับเข้าปีที่7ครับเริ่มวันที่
อ๋อ
28 เดือน 8 2018ครับ
วันไหนนะ
28 เดือน 8 2018
ว้าย
วันเกิดหนู
จริงหรือเปล่าครับโอ้โห
ฉีกมาก
จริง หนูต้องได้กินตลอดชีวิตแล้วแหละ
นั่นน่ะสิครับเจอเนื้อคู่ซะแล้ว
อาจจะไม่ต้อง แม่ปังมากอันเราวันนี้เรา
ครับ
ยังไง
มอบเตาเลยนะคะ
ยังไงยังเอาแม่
ส่งมอบเลย
ครับ
คุณพี่ยังไงก่อนทำไมต้องไม่เหมือนคนอื่นคือทั้งทองม้วนสดและทองม้วนกรอบเอามาผสมกัน
โอ
ครับคือ
้
เจ้าแรกด้วย
บ้าบิ่นเนี่ยคือปกติ มันจะแข็งลูกค้าหลายๆท่านก็บอกว่า
ใช่ อ่ะ
มันแข็งบ้างไม่ทานบ้างเราก็เก็บคอมเมนต์ตรงนี้มาครับแล้วเราก็ออกแบบขนมบ้าบิ่นเราใหม่
หน้าไหนขายดีที่สุด
ก็เป็นมะพร้าวครับแล้วก็
อืม
ลูกค้าก็จะมาตามหาลำไยเยอะ
โอ้อยาก
อันไหนอัน
ครับ
ลองลำไยอ่ะ
ไหนลำไยอันไหนลำไยอันไหนลำไย
ลำไยเดี๋ยว
อ้าว
วันนี้เดี๋ยวทำเป็นทองม้วนกรอบห่อทองม้วนสดไส้มะพร้าวลำไยให้ทานสดๆเลย
เอา
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณจูนกับคุณเอแคร์
ค่ะ
ได้ทดลองทำด้วย
ได
ได้เลย้ค่ะ
เลย
ครับ
นั้นเราจะทำก่อนหรือเราจะชิมอื่นก่อน
ลองชิมก่อนดีกว่า
อ่ะชิม
ได้ครับ
เพื่อความปัง
ก่อนอ่ะ
ครับ
อยากมีอันไหนที่แนะนำบ้างไหมคะอันนี้ก็คือเป็นแบบทองม้วนกรอบเบสิกทั่วไปถูกไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นทองม้วนกรอบครับตัวนี้จะไม่ใส่สารกันบูดนะครับตัวนี้เก็บได้นาน
ขออนุญาต อ๋อ
นาน2 สัปดาห์ถึง1 เดือนครับ
อืม
อืม
ด้วยอุณหภูมิไหนคะตู้เย็นเหรอคะ
อืมอืม
อุณหภูมิห้องครับ
วางได้เลย
เพียงแต่ว่าอย่าให้โดนลมโดนแดดเท่านั้นเองครับ
อืมหอม
แล้วก็สำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีครับตัวนี้ทานได้ครับเพราะเราไม่ใช้
อืมไม่ใช่แป้งสาลี
ครับ
หนูแพ้แป้งสาลี
ใช่
ตอนไหน
ครับอันนี้ทานได้เลย
แพ้แป้งสาลีนานแล้วตั้งแต่เด็ก
ครับแล้วก็เมนูที่เราทำตั้งแต่เริ่มทำขนมมาก็จะมีเป็นบ้าบิ่นกับทองม้วนสดก่อนครับ
อ่ะไหนคะไหนมาบ้าบิ่นกันนะ
ครับ บ้าบิ่นเนี่ยครับตัวแรกแล้วก็มาเป็นทองม้วนสด
อันนี้อะคะ
ใช่ครับ
นี่อ่ะคุณเอแคร์
อุ้ยแม่จ๋าน่าอีทมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นบ้าบิ่นที่เป็นไส้มะพร้าว
ค่ะ
ใช่ครับ มะพร้าวตัวนี้เราก็คัด
อุ้ยมีความนิ่มมากค่ะ
โอ้ยน่านิ่มมาก
อุ้ยหอมก่อนเลย
อืม
กลิ่นสัมผัสคือหอม
มะพร้าวตัวนี้ก็คัดมาครับเป็นมะพร้าวเจ้าที่ได้รางวัลมาอยู่แล้วครับเป็นรางวัลของGI
อืม
อืม
ครับ
อร่อยอ่ะแม่
มันมีพูดยังไงอ่ะมันมีความนิ่ม
ครับ
อืม
ที่บอกเลยว่าเหมือนโมจิ
ครับ
อืม
แล้วมันละลายในปากแล้วมันไม่ได้มีความหวาน
ครับ
อืม
ครับ
มะพร้าวคือนิ่มไส้แป้งพี่คือดี
ครับ
หุย
พอเราได้ผลิตวัตถุดิบที่ดีครับเราก็จะทำขนมง่ายขึ้นด้วยครับตัวนี้
อืม
ครับ
แล้วอันนี้ล่ะคืออะไรคะ
ครับตัวนี้เป็นเมนูล่าสุดครับเป็นทองม้วนกรอบห่อทองม้วนสดไส้ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
อุ้ยดีจัง
อุ๊ย
แล้วก็ตามที่เราได้วัตถุดิบมาของแต่ละวันด้วยครับแล้วจริงๆยังมีเป็นข้าวเหนียวกล้วยด้วยนะครับข้าวเหนียวกล้วยนี่จะได้แรงบันดาลใจมาจากข้าวต้มมัด
อื
เราก็จะนึกถึงว่ามีข้าวเหนียวมีกล้วยอย่างเงี้ยครับ
ม
แล้วก็ถ้าลูกค้ายังไม่สะใจใส่ช็อกโกแลตให้ด้วยได้นะครับ
สะดุ้งเลย
จริงเหรอ
ครับใส่ฟรีได้เลยครับ
ใส่ฟรีได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่เคยทานอร่อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เข้ากันดี
ครับ
อะไรคือทองม้วนสดอ่ะ
นี่ไง
ทองม้วนสดคือตัวนี้ครับ
อยากลองอ่ะ
แล้วก็ทองม้วนสดของเรานี่ถ้าทานร้อนๆเนี่ยเขาจะยืดเป็นแบบเหมือนขนมโมจิเลยครับ
อ่าฮะ
อืม
ใช่
อันนี้ที่พี่ปุ๋ยกำลังทำคือทองม้วนสด
ใช่ครับ
อยากทำอ่ะ
ตอนปกติถ้าเกิดไปทานที่อื่นเขาจะใส่มะพร้าวนิดเดียวครับตอนนี้เราใส่กันจุกๆไปเลยครับ
แต่พี่เยอะมากเลยนะ
ครับ
พี่ปุ๋ยสอนจนทำหน่อยได้ไหมคะหนูจะทำเป็นอาชีพ
อืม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 
ได้
อุ้ยน่าเล่นอ่ะแม่
<laughs> นี่แหละฉันก็อยากเล่นนี่แหละ
เนี่ยเห็นมันเนื้อมะพร้าวมันเป็นอย่างเงี้ยแม่จูนดูสิ
โอ้
ลองชิมเนื้อ
คือมัน
อันนี้จูนสามารถใส่อะไรได้เลยใช่ไหมคะขอใส่ลำไย
<laughs> ไม่ทันละ
สาบานปะ
นี่
นี่เลยแม่จูนกินเลยกระเทยชัวร์
มันร้อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> หนึ่งช้อนชา
ใส่เท่าไหร่ครับคุณแม่ ช้อนเดียว
หนึ่งช้อนเดียวช้อนเดียว
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะระหว่างจะชิม
อุ๊ย
ใส่เพิ่มเลยครับ
เละเละ
ไม่เป็นไร
อุ๊ยแอบสนุกนะเนี่ย
ร้อน อ่ะ
นี่แหละเอาอิ่มอ่ะ
<laughs>
คนอ้วนทำอ่ะเอาอิ่มเลย คุณแม่แล้วมันแสะยังไงขา
ซ่อมกับอันนี้ พลิกไปอันนึง
ช่วยหน่อย
นี่หรอ
ซ่อมด้วยซ่อมด้วย
ถ้าม้วนไม่ได้ก็ปิดล่างปิดบนก็ได้ครับ
ทำอะไรอ่ะ นี่ไง
เละ
แม่จูนอย่าพึ่งไอ้นี่อะไรเราขายทาโก้ มันเป็นดีไซน์แบบทาโก้
อ่ะนี่ไม่มีจานเอาได้ใส่อ่ะ
นี่
อ่ะ
โอ้โห
เอ้ยทำได้
ตายแล้ว
อ่ะของคุณใส่นี่โอ้ยนี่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 
อุ๊ย
เละไงบอกแล้วเห็นไหม ไม่เชื่อฉันใส่เข้ามาเสียดายของมานี่
อุ้ยเรียบร้อยอะไรหนู
อ่ะดู
เอามาผัดเฉยๆหรอก
เอแคร์ดูของเอแคร์
ของหนูออกจากแนวเมืองนอก
นอกอะไร
นอกโลก
ไม่แต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเป็นแบบแข็ง
ได้
กรอบกรอบ
อ๋อกรอบกรอบกรอบ
เดี๋ยวเอาไปห่อตรงนู้นได้เลยครับ
นี่แล้วยังไงต่อคะ
เอา เอาของ
หนูเอาอันนี้ใส่เข้าไปใหม่เหรอคะ
ใช่ของคุณจูนวางได้เลยครับ วางขนมไว้ตรงกลางได้เลยครับ
ที่
โอเค
อ่ะ
เอาลำไยใส่
เอาลำไยไปด้วยอยากกินลำไย
เออซ่อมหน่อยนี่
เฮ้ย คุณแม่ปังมากเลยค่ะ
นี่แหละที่เขาดังเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยคือนี่หั่นดีกว่าอ๋ออันนี้ไม่หั่นได้ไหมอ่ะ
ตัด ถ้าไม่ตัดจะทานยากนะครับตัดดี
อุ้ย
เอาตัดก็ได้ตัดก็ได้
กว่า
อุ้ยมันกรอบเลยเนาะ
โอ้ย
ใช่ครับ
แม่
ถ้าไม่รีบตัด
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็จะตัดไม่ได้แล้ว
หนูไปอยู่ไหนมาหนูไม่เคยรู้จักอันนี้เลยอ่ะ
อ่ะลองชิมแบบไม่ห่อเลยกินแบบสดๆร้อนๆ มันหอม
หืม
มันหอมมันหวาน อือหือ
อืม
ฝั่งของหนูอันสดกินร้อนอร่อยมาก
อืม
คือมัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่มันไอ้นี่มากดูดิ
อร่อยมาก
มันยืดมากเลยอ่ะ เนี่ย
อืม
เนี่ย
แล้ว
อือหือ
อร่อยมากอ่ะ
ครับ
อร่อยมากอ่ะพี่แล้วปกติเนี่ยเลอะ ปกติ ถ้าลูกค้ามาสามารถใส่ได้กี่ไส้คะ
ปกติถ้าเป็นทองม้วนกรอบห่อบ้าบิ่นกล่องหนึ่งจะมี2ชิ้นครับลูกค้าเลือกได้เลยครับเราก็จะมีให้
อืม
มาอย่าง
เลือกอย่างมะพร้าวมันม่วงมะพร้าวข้าวโพดมะพร้าวกล้วยแล้วก็มะพร้าวงาครับเป็นรสหลักๆที่เราทำกันอยู่แล้วทุกวันครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากทานข้าวเหนียวมะม่วงก็ตอนช่วงนี้ก็จะมีออกตามงานอีเวนต์ครับติดตามทางเพจได้เลยครับ
ร้อน
แล้วลองบ้าบิ่นอย่างเดียวกันไหม
อืมได้
เอออันไหนเอ่ย
คือตัวนี้นะครับขนมบ้าบิ่นครับตัวนี้ที่ตรงนี้เป็นอยู่ก็จะเป็นมะพร้าวงาครับจะโรยงา
อ้าว อ๋ออันนี้
อืม
น้ำพร้าวงา
ใช่ครับแล้วก็เป็นมะพร้าวครับ
คุณแม่อร่อยมากเลยว่ะ
โอ้ใช่เมื่อกี้ที่ห่อกรอบๆอร่อยมากเลยอ่ะอันนี้จูนกำลังจะชิมบ้าบิ่น
ครับ
เฉยๆถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ใช่เลยเหรอ
เป็นมะพร้าวครับตัวเนี้ย
สดเลยเนาะ
ทานได้เลยครับ
อืม อืม
อืมอืมอืม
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 อืมนิ่มอ่ะ
ครับ แล้วก็
บ้าบิ่นมีกี่ไส้พี่
บ้าบิ่นมีปกติมีประมาณ5ครับมีมะพร้าว
อืม
อืม
มะพร้าวงามะพร้าวมันม่วงมะพร้าวข้าวโพดมะพร้าวกล้วย
แต่วันนี้ไม่มีมันม่วง
มันม่วงวันนี้ไม่มีครับ
เพราะมันใช่หน้าเขา
ใช่ครับช่วงนี้ยังหาไม่ได้ครับ
อืม
ส่วนตัวเองเราชอบรสไหนของเรามากที่สุดคะ
ผมเหรอครับผมปกติผมเป็นคนชอบทานกล้วยครับ
อืม
อืม
ใช่ครับเพราะว่ากล้วยนี่มันเป็นเหมือน ผลไม้มหัศจรรย์เอาไปใส่กับขนมไทยอะไรก็
ก็
ก็อร่อย
ค่อนข้างอร่อยใช่
อร่อยอืม
และยิ่งเรายังมีลูกเล่นได้ด้วยอย่างเช่นใส่ช็อกโกแลต
อืม
ใส่อัลมอนด์ใส่อะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่ว่าจะทำอะไร
อืม
อุ้ยบอกเลยพี่จ๋าใครที่ชอบกินบ้าบิ่นอยู่แล้วนะขอให้ปักหมุดแล้วก็คือซื้อทานกินพี่
อืม
ขอบคุณครับ
จ๋า ฝากร้านเลยค่ะ
อุ้ยเอาอร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ
ฝากร้านแบบจุกๆ
ได้เลยครับ
มองกล้องแล้วฝากร้านได้เลย
เลยค่ะ
ได้เลยครับตอน
ค่ะ
พูดให้หมดเลยพี่
นี้ร้านที่อยู่ประจำเลยนะครับก็อยู่ที่ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ครับอยู่ที่ตลาดจริงใจครับผม แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่
เซ็นทรัลเวิลด์ตลาดจริงใจอยู่ตรงไหน
อยู่ชั้นหนึ่งครับชั้น
ชั้นหนึ่งที่เป็นอาหารไทยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ตรงข้ามฟู้ดคอร์ทชั้นหนึ่งใกล้ๆชาตามือครับ
อ่า
อ๋อ นั่นคือแหล่งต่างชาติเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อเขาชื่อตลาดจริงใจเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เอาหนูไปบ่อยโอเคโอเค
อ๋อ
ครับ แล้วก็สาขาที่สองจะอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาครับผมอยู่ที่ตลาดจริงใจเหมือนกันครับอยู่ตรงข้ามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่เคยได้ทานขอให้ได้เปิดใจแล้วไปหาซื้อกิน
ครับ
จริงๆ
ยินดีครับ
เนาะโอเคปะ
ครับ ครับ
อีกหน่อยถ้าคิวเยอะยังรับไหวใช่ไหมเนี่ย
โหสบายเลยครับ
อ่า
แล้วพี่ออกบูธไหมออกบูธไหม
สบายครับ ออกครับออกก็ให้ติดตามทางเพจเลยนะครับบูธก็จะมีเวียนไปเรื่อยๆครับเวียนไปในทั่วกรุงเทพเนี่ยครับเป็นหลักๆรำไพขนมไทยครับพิมพ์เข้าไปได้เลยครับผม
อ๋อ เพจพี่เขียนว่าอะไรเพจ อ๋อรำไพขนมไทย
หรือว่าถ้าหาไม่เจอก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับตามป้ายเนี่ยครับ
ได้เลยนะคะ
ไหนอ่ะอ๋อป้ายข้างล่าง
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมข่าววันนี้อร่อยมากเลยประทับใจมากขอบคุณแม่จูนนะที่พาร้านที่ดีแบบนี้มาเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับยินดีเลยครับ
แม่จูนเขาเป็นคน request ร้านนี้มาเองเลยนะเทปเนี้ย
<laughs> จริงหรือเปล่าครับ
เออ
ค่ะ
โอ้ยดีใจจังเลย
อร่อยอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเอางี้วันนี้พวกเราต้องลาไปแล้วค่ะแม่จูนไปพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
จ้า สวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ